อยู่กลางน้ำเลยโอ้ยโดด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  ปาด บาทนี้ได้หลาย อ๋อพี่น้องเอ้ยบาทละถ้วย เบิ่งกระป๋องแนวตักขึ้นเต็มกระป๋องเลยจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำพัดไป เป็นเหยียดเฮี้ยงกันอยู่สองหลัง โอ้เดี๋ยวโดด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 ไปแล้ว โดดโดด โอ้ยสุดสุบาทจ้ะ อาดงูนี่มูตัวใหญ่จ้ะ โอ้คนยกคนกระห่องดีวันนี้ อ่า ดูน่ะ บานนี้ได้โลนึง <laughs> โอ้ยดังนั่นก็ถือคือกันจ้ะเนอะบ่แม่นถือดังเดียวได้จ้ะถือคือกันจ้ะ ปาโธ เป็นตาสะอ่อนได้พี่น้อง มันคำมันก็ถือดีเนาะน่ะ ว่า ปาดเพิ่นลงในผุนตัวหัน น้ำลงคักนี่ปลาคือบ่อนดีแท้ เออ สวัสดีจ้ามาเบิ่งยกสะดุ้งจ้ะเดี๋ยวสิไปเบิ่งฟังนั้นเพิ่นมาฟังนั้นถึกหลายหลายซั่น จ้า เพิ่นยกสะดุ้งจ้ะ เพิ่นลงกลางน้ำพุ่นเด้จ้ะนะ ได้บ่ อ่าถือกหลายจ้ะถือกหลายอยู่ ถือกหลายจ้ะ พุ่นน่ะ แต่ว่าปลาน้อยเนาะปลาปลาขาว จ้ะปลาขาวจ้า โอ้แม่งกะหลายหมดกะหลายงงเงงงงเงง ปลาบอนบอนพี่น้องไปแต่เพิ่นได้อยู่เด้ เพิ่นได้ดีดี นนน่ะดังนึง คุณน่ะโดดดงดงเลยคุณ ปาดพี่น้อง ปลาลงอีดีสมเพิ่นว่าแล้วนะจ๊ะว่าปลาน้ำลงเขาเจ้ามายกเอาเลยเขาเจ้าว่า อยู่กลางน้ำเลยโอ้ยโดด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  ปาด บาทนี้ได้หลาย อ๋อพี่น้องเอ้ยบาทละถ้วย เบิ่งกระป๋องแนวตักเพิ่นเต็มกระป๋องเลยจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำพัดไป
ชอบมันติดไหม
มีสายไฟกันอยู่พี่น้องมีเส้นกันมันก็เลยอยากบ่อันนั้นปานใด เนี่ยมีเส้นขาดอยู่นี่เป็นสายไฟเด้อจ้ะมันเอาออกบ่ได้ เพิ่นเฮ็ดเรียงกันอยู่สองหลัง โอ้เดี๋ยวโดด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 ไปแล้ว โดดโดด โอ้ยสุดสุบาทจ้ะ ข้าวแรงได้อจ้ะช่วงแรงได้อตอนนี้ ประมาณ หกโมงจ้ะช่วงนี้ สิเข้าอุดร ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าพาไปหาไทยก่อนเด้ น้ำมันลงหลายปลาก็หลาย บรรยากาศ ยามมื้อแลงจ้ะ อันนี้อยู่เป็นฝายกันน้ำเขื่อนอ่างเก็บน้ำจ้ะอ่างเก็บน้ำทางเขาอุดรจ้ะป๊าดไปแล้ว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  ป๊าดงูนี่หมูตัวใหญ่จ้ะ โอ้คนยกคนกระห้องดีวันนี้ ป๊าด ดูน่ะ บ้านนี้ได้โลนึง <laughs> โอ้ยดังนั่นก็ถือคือกันจ้ะเด้อบ่แม่นถือดังเดียวเด้อจ้ะถือคือกันจ้ะ ปาดโธ่ เป็นตาสะอ่อนเด้อพี่น้อง มันคำมันก็ถือดีเนาะน่ะสองด่างเพิ่นตั้งอยู่นำกัน หลุดเฟรมประจำเลยจ้ะขอโทษขออภัยเด้อ โอ้ยเบิ่งแมง อัน อันแมงปอ บินวึ่งว่างวึ่งว่างจ้ะ ตอนนี้เขาอยู่ข้างบนเพิ่นเด้อจ้ะโอ้ยบุญบอนมาแล้ว โดดโดดโดด โอ้ยโดดดงเด้งดงเด้งพี่น้อง โดดดงเด้งดงเด้งจ้า พุ่นน่ะเบิ่งดังพุ่นก็ถือหลายเด้อจ้ะพุ่นพุ่นเพิ่นพันเอาขึ้นบินน้ำพุ่น อืมโอ้ยติดแล้วฮะนี่ ติดแล้วจ้าติดแล้วโอ้ยติดยังเนาะของยังเนาะ ของยางคักเลยทีนี้ ของเลยของเลยของต่อคือของหยังน้อ เพิ่นเอาออกบ่ได้เลยจ้ะโอ้หลุดแล้ว ตายละ น้ำพัดเนาะจ้ะเนาะ น้ำพัดมันก็เลยมาก่อ ก่อกับเหล็กกับเศษไม้เศษไหลนั่นแหละ เพิ่นมีสามด่างได้จ้ะยกอยู่นำกันนี่ สามด่างอยู่อยู่ในน้ำนี่มีสามด่าง สองด่างอยู่ทางนี้ สองด่างอยู่ทางนี้อยู่นี่ อีกด่างหนึ่งอยู่พี่จ้ะ พี่อยู่ข้างนี้จ้ะ นี่ข้างนี้ กลับมาเบิ่งด่างนี้จ้ะเพิ่นกำลังยกจ้ะกำลังยก บ่ค่อยถืกจ้ะบาทนี้บ่ถืก พุ่นน่ะเทิงอยู่เทิงพุ่นเพิ่นก็ย้อนลงได้จ้ะเพิ่นบ่ลงมาอั่นยกหลุมเพิ่นอยู่เทิงพุ่น แต่ว่ามันมืดเนาะจ้ะมันก็บ่ค่อยชัดเนาะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆจ้ะ พ่อใหญ่ก็จอดรถท่า ให้เราพอมาจ้ะเราสิเข้าสิเข้าอุดรไปซื้อกับข้าวจ้ะก็เลยว่าอั่นพาไปถ่ายก่อนแด่ว่าซั่น หาเอฟหาวิดีโอไปไว้ให้พี่นี่เพิ่นได้อิหยังล่ะพี่น้องตัวนั้น จ้ะตัวบักใหญ่เลยจ้ะปลาหยังน้อ เนี่ยจ้ะ ปลาหยังบุบักใหญ่เลยจ้ะ นั่นปลาขาว แต่ว่าถือปลาดูเขาเจ้าบ่เอาเด้อจ้ะ เขาเจ้าบ่กิน มีห้าด่างอยู่ข้างบนหกด่างกับอยู่อันข้างล่างที่เราไปเบิ่งที่แรก ยก ด่างนั่นจ้ะด่างนั่นด่างนั่นจ้ะด่างนั่นด่างนั่นจ้ะด่างนั่น พูนน่ะถือจุบาทเด้อจ้ะ ถือบาทละอันมกละถุอันครึ่งกระปุกเพิ่นพุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นได้ยินเสียงเขาเว้าเพิ่นก็บ่ขึ้นมองขึ้นมาเบิ่ง เอายกยกยกคือเต้น บาดโอ้ยมันเลย เสียงรถเด้อจ้ะอยู่ของถนนอยู่สะพานยืนอยู่สะพานมันก็ได้เสียงดังแด่เด้อค่ะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อืมฟองโดดออก คงย้านรถเสี่ยงตายดอกพี่น้องอันเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้ง เดี๋ยวเราสิเปลี่ยนมุมกันนะจ้ะตอนนี้อยู่กลางสะพาน เปลี่ยนไปอันเบิ่งอยู่ข้างมุมขึ้นเอาของอีกแล้ว โอ้ยเนาะ จ้ะของยังถือเฉยจ้ะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนมุมกันนะจ้ะเด้ออันอันรถหลายหลายย่านรถเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นนั่นอยู่ฝั่งทางนั้นของยกโอ้ยได้หลายได้ถือดีกับสองด่างตรงตรงกลางนี่ละจ้ะเบิ่งตะเว้นพี่น้องแดงจึงครึงเลยคนนั้นรถพ่อใหญ่ถ่ายอยู่พุ่นจ้ะจอดถ่ายอยู่พุ่นขอจักคลิปก่อนเราไปเบิ่งยายพ่อใหญ่ถ่ายอยู่นั่น เป็นจ้ะเพิ่นยกอยู่ทางนี้ถ่ายบ่ได้จ้ะมันไกลเนาะจ้ะเดี๋ยวเราสิกลับไปทางพุ่นมืดเด้อเด้อจ้ะพูนเอาอักล่างแล้วแม่นป่าเลยจ้ะเพราะว่ายืนอยู่เทิงหัวเพิ่น <laughs> เทิงสะพานขอโทษขออภัยเด้อจ้ะอยู่เทิงหัว <laughs> ขอ <laughs> เห็นอยู่จ้ะยามกลางเว้นได้ยกบ่จ้ะบ่หัวแต่มาเห็นบ่โอ้ยกยามมื้อแลงเออเพิ่นยกยามมื้อแลงว่าซั่นจ้ะยามกลางเว้นบ่ถึกโอ้ยโดดออกแล้วตัวใหญ่ก็บ่ทันมัน
ไม่ใช่ไม่ทัน
จ้า
ทันปลากระแจง
เออ <laughs> ย่านแต่มันปักมือเนาะ
จ้า
อย่ามืดเด้อเด้อจ้ะคุณน่ะเบิ่งบ่อนเด้เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่จ้ะเห็นแต่ขาวๆแล้วเนาะยกเอายกเอาโอ้ยสะอ่อนอ๋อพุ่นน่ะเห็นล่างๆแล้วจ้ะนี่เหมือนบ่เห็นพี่น้องเราบ่มีไฟจ้ะ
ได้เยอะอยู่ ให้พ่อไปเอาด้ำยอกับรองเท้าย่ามาตรงนั้นน่ะ เออ
โอ้ยรถสมอออกมาชนกันจ้ะ
ปลาแยง ปลากระแยง
โอ้คุณนะจ๊ะ
เออ
ปลากระแยงหน่อยจ้ะ
โน่นโน่นทำไมไม่มาเหรอ เออ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ่า <laughs> ถุงเพิ่นหันมันบ่เห็นเนาะจ้ะ
แหยงมั่งปลาดินมั่งปลาขาวหัวแข็งมั่ง
อัน สิบ่ประมาณ สามหะสามโลสี่โลจ้ะมีแต่ปลากระแยงปลากระแยงแต่ว่าปลากระแยงน้อยจ้ะ คือจะไปไปมกเนาะไปอุไปมก ปาดปานนี้ถือหลายจ้ะปานนี้ถือหลาย เห็นบ่เนาะจ้ะมืดหลายเนาะโอ้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยนอนอยากถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะก็บ่เห็นมืดให้
โอ้ยแข็งก็ออกยาก
เฮ้อ มันปักแล้วเอาออกก็บ่ได้ติ <laughs> เต็มหมดเลยมีแต่ปลากระแยง
แข็งออกยาก มันไม่ออก มันไม่ออก
อืม ติด
ปล่อยแม่มา เอาก่อน
<laughs> ติดบ่ออกเนาะจ้ะ
เอาปลาแหยงก่อน
เออ
ติดไม่ค่อยออก ปลาแหยงฮะ รั่วไปมากเลย
เห็นพ่อภูมิภูนะพี่น้องเอ้ย
แหยงมั่งปลาขาวมั่งกระโดดไปเจ้นจ้า
ป๊าดพุ่นเห็นผูกต้นต้นพุ่นน่ะละ อืมนี่แต่ปลากระแยงจ้ะ โอ้ยสิได้เข้าอุดรเดี๋ยวคันบ่ได้เข้าอุดรก็สิซื้อปลากระปลาเพิ่นไปหมกซะดอก สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสิอาจสิบ่ได้ยาวบ่ได้คลิปยาวเด้อจ้ะบ่ได้คลิปสั้นเพราะว่ามันมืดเนาะค่ะ มันบ่มีไฟแหมจ้ะ มีไฟมันก็เลยมืด มันเปิดแฟลชก็มีแต่ส่องอันนั้นซื่อๆนะจ๊ะ สิได้ซ้ำนั่น มันมืดแล้วพี่น้องจ้ะเบิ่งท้องฟ้าเด้อจ้ะพี่น้อง แดงคือๆเลี้ยวบ่เห็นหยังแล้วจ้ารับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมชมกันแบบมืดๆให้กำลังใจกันแบบมืดๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า